หมดอ๋อร้อนเรียก
ฝานให้ด้วยไม่ต้องฝานให้จอด
พี่ฝานให้ด้วยได้ไหมคะ มีฝานให้ด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอไม่มีมีดเหรอ
ค่ะ
ไม่เลยขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อคือถ้ามาฝานก็ไม่ซื้อใช่ไหม
หนูจะเอามาตักกินไง มีมีดฝานให้ด้วยไหมป้า
อ๋อไม่มีค่ะ
ไม่มีเหรอใครจะกินแบบของ
แล้วร้านไหนก็ทำให้อ่ะ
จำไม่ได้อะเรากำลังตามหาข้าวโพดต้มนะคะ คือต้องกินแบบที่เขาฝานมาให้เพราะว่าไม่สามารถแทะได้เดี๋ยวฟันจะเหยินไปมากกว่านี้
ต่อไปครับ
มันต่อไปนะคะ
ว่าเราจะทำภารกิจสำเร็จหรือเปล่า กับการตามหาข้าวโพดต้มแบบฝาน
เขาคงงงกันแน่เลยอะว่ารถเราอะตามหาอะไรทำไมถึงไม่ได้ซื้อสักร้าน
ภารกิจ
จะหมดแล้วนะคะเราอาจจะไม่ได้กินข้าวโพด ไอตอนนั้นร้านไหนวะฝานให้เราได้อะ พี่ค่ะมีมีดฝานให้ด้วยไหมอะ
หวานเหรอคะ
เออ
เอากี่บาทคะ
ฝานไหม
ขายยังไงอะ
4 บาท 50
ขายแล้วฝานให้ด้วยไหม
ฝาน
ได้ ใช่ไหมคะเอา50 บาทอะค่ะ
เอาแต่เหลืองนะคะ
แล้วนะภารกิจ ของลูกแก้มก็สำเร็จนะคะตบมือหน่อยแล้ว
แล้วเราก็ได้ข้าวโพดฝา
แม่เจอร้านใจดี
น
ฝานข้าวโพดให้รับประทานบนรถได้สำเร็จค่ะ
แล้วเราก็มีอุปกรณ์นะคะ เรามีอุปกรณ์ค่ะสำหรับกินข้าวโพด
ตรงนี้ก็ นี่ค่ะ แล้วภารกิจ ตามหาแม่ค้าใจดีฝานข้าวโพดให้เรารับประทานกัน ก็เป็นผลสำเร็จนะคะข้าวโพดหวานปากช่อง จังหวัด นครราชสีมานะคะใครผ่านมานี้ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนนะคะ อร่อยหวานกรอบจริงๆลูกแก้ม สมราคาคุย อร่อย
ตอนนี้เราอยู่ที่มหาวิหารพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะเฮ้ พาคุณแม่สายบุญมาทำบุญนะคะ ร้อยเอ็ด 2020 นะคะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดเราต้องคาดแมสค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ โคราชนะคะนครราชสีมาอยู่ที่
จำชื่อจำ
วัด
ที่อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่นครราชสีมา
ที่นี่ที่ไหนคะ
อ๋อที่นี่ อ๋อสีคิ้ว
เราอยู่ที่ไหนกันคะพี่
อยู่ที่สีคิ้ว
วัดอะไรคะ
วัดสมเด็จโตค่ะวัดของคุณสรพงษ์ชาตรีกับคุณดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ได้สร้างไว้นะคะโตกันนะคะ ตรงนี้เป็นจุดคัดกรองนะคะ นั่นนะ
เสร็จสิ้นแล้วนะคะ การไหว้พระของเราในครั้งนี้ค่ะ ก็ต่อไปเราจะขึ้นรถกลับไป มุ่งหน้าสู่ร้อยเอ็ดค่ะ
ทุกคนรับบุญกันทั่วหน้านะคะวันนี้ก่อนเราจะไปถึงร้อยเอ็ดจุดหมายปลายทางเราก็ได้มาแวะกราบบูชา
ใช่ค่ะ
องค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ที่วัดแห่งนี้ค่ะ สีคิ้วอำเภอสีคิ้ว
นี่นะคะ
จังหวัดนครราชสีมานะคะ
สีคิ้วค่ะ
ค่ะสีคิ้ว
ไปค่ะเราเดินทางออกเดินทางกันต่อนะคะ
โอเคค่ะ Let's go ค่ะ
ค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ พระธาตุพนมนะคะ ที่จังหวัดพนมไอ้ไม่ใช่ชื่อจังหวัดอะไร นครพนม จะพูดว่าพนมนคร นี่ค่ะพระธาตุพนม อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปไหว้พระกันนะคะ อันนี้คือพระธุดงค์นะคะ เขามาธุดงค์แล้วก็แวะมา ที่นี่ ต่อไปเราก็จะไปกราบสักการะพระธาตุพนมกันค่ะ
กราบตรงนี้นะคะ ตอนนี้เรามาถึงจังหวัดนครพนมนะคะ เราจะมากราบพระธาตุพนมกันนะคะ
กลับตรงนี้เหรอ
ตรงนี้ค่ะ
อันนี้คือพระพุทธรูปทองคำนะคะอยู่ด้านใน เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปทองคำขึ้นไปประดิษฐานข้างบนพระธาตุพนม อันนี้คือประตูสาเกตนครนะคะ เป็นประตูเมืองของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ข้างๆที่เห็นก็จะเป็นบึงพระรานชัยนะคะ ก็เป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นกันแล้วก็แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ นี่เลยหอโหวดค่ะ
บทนะครับ เป็นเครื่องดนตรีอีสาน ประเภทเป่า คล้ายแคน แต่ให้เสียง โบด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 
นั่นมันเสียงเครื่องดนตรีเหรอ สวยค่ะสวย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 
สวยสวยสวย เป่า
เอาไว้เป่าค่ะ
ข้างบนเนี่ยจะขึ้นไปชมวิวได้นะคะ เขาทำอันนี้มันสูง101 เมตร ตามชื่อจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็อีกหน่อยเนี่ยจะเปิดให้คนสามารถขึ้นไปข้างบนแล้วก็ไปชมวิวได้ ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาคาเฟ่น่ารักน่ารัก
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน
ทานกาแฟสดกันนะคะ
วันนี้เป็นวันชิวๆค่ะ
มัวหื่นเลยค่ะ รดน้ำต้นไม้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านตำกระเทยนะคะ มาแวะกินส้มตำแซ่บๆกันก่อนค่ะ ค่อยไปต่อ ตำกระเทยเป็นร้านส้มตำอันดับหนึ่งของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ถ้าใครมาแล้วห้ามพลาดต้องมากินนะ
ใช่ถูกต้องค่ะ ถ้าใครมาแล้วไม่มารับประทานร้านนี้ถือว่ามาไม่ถึงจังหวัดร้อยเอ็ด
ถือว่าผิด
ตามมาเลยค่ะ
มาแล้วนะคะ อาหารของเรา มีตำเหลาหอยแครงค่ะ อันนี้นะ แล้วก็ส้มตำปูปลาร้า อันนี้เป็นตำไทยหมูยอ แล้วก็หมูสามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ
ก็น้ำปลา
กับปลาร้าบองเดี๋ยวบอก
แจ่วปลาร้าบอง
Signature ของร้านนี้ค่ะ
ไหนมาลองดูซิขอเริ่มจาก
แต่ละเมนูนี่แซ่บๆทั้งนั้นเลย
ตำเหลาหอยแครงก่อนเลยนะคะ หอยตัวน้อย หอยเต็มเต็ม
เป็นไงคะ
สดมากค่ะ
แซ่บ แซ่บเนี่ยคุณรับประทานดิฉันน้ำลายสอฉันไม่รอเลยค่ะ
แซ่บ
เรารอไม่ได้แล้วฮะ
แซ่บมากเลยค่ะ หอยคือสดมาก
ฉันไม่รอคุณแล้วค่ะ
เราก็รอไม่ได้เหมือนกัน
เผ็ด
เป็นไงคะ นี่นะคะ สามชั้นทอดน้ำปลา ขอลองกับ
ปลาร้า
ปลาร้าบอง เดี๋ยวขอลองนี่เปล่าๆก่อนนะ กรอบ
อร่อยรสดีเป็นยังไงบ้าง
แต่เนื้อมันนุ่มนะคะ เนื้อมันจะนุ่มๆแล้วก็ มีรสชาติเค็มๆของน้ำปลา อร่อยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองกับปลาร้าบอง เราขอลองปลาร้าบองด้วย ปลาร้าบองเขามาแบบนี้นะคะ สามชั้นทอดน้ำปลากับปลาร้าบอง
อยากลองแล้วอ่ะ เราไม่รอแล้วอ่ะ
อร่อย
รอไม่ไหวแล้ว
ปลาร้าบองอร่อยมาก
จริงเหรอ รอดูรอดู
อร่อยมาก
อร่อยเด็ด
เรามาลองตำไทยกันดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นตำไทยหมูยอ
คือยั่วไปเลยค่ะ
ใหญ่มากเลยฮะ
เกลี่ยพริกออกก่อนนะคะ
จัดเรียงข้าวช้อนอย่างดีฮะ
ทำไทยแบบยั่ว
ตำไทยค่ะ
เราต้องมีความลุ้น
แผนก
อยากลุ้น ใช่ไหมยกมือ
เลิศ เลิศ
ตำไทยมันจะออก เปรี้ยวหวาน เราเป็นสายปลาร้าแต่ตำไทยก็อร่อยค่ะ
เราต้องไม่แอบใส่ปลาร้า
ออกเปรี้ยวหวานรสชาติดี ตอนนี้เราอยู่ที่ Skipper Garden กันนะคะ เป็นร้านขายกาแฟสด เรามาหากาแฟสดอร่อยๆกินกัน ข้างในจะเป็นวิวแบบสวนสวน กว้างมากเลยค่ะ เขาจะแต่งเป็นแนวแบบสวนๆป่าๆนะคะ แล้วก็มีเปลมีที่นั่งต่างๆห้อยไว้
อันนี้คือ การเดินเข้าป่า เค้ก แล้วก็ โกโก้เย็น
นอกจากจะมีโซนให้พักผ่อนในสวนแล้วนะคะ ก็ยังมีโซนห้องแอร์ด้วย เผื่อใครชอบแบบแอร์เย็นๆ ตักแอร์ฉ่ำๆนะ เราอยู่ที่ทุ่งนานะคะ ที่บ้านหัวหนอง ตำบลสีแก้ว อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นทุ่งนาที่เก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นกองฟางตอข้าวที่คลุมดินไว้ รอจนถึงหน้าฝนแล้วก็จะถึงจะทำการไถหว่านแล้วก็ปลูกข้าวใหม่อีกรอบนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสวนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ ตามมาเลย มีพืชชนิดหลายๆชนิดเลยค่ะ ไม่ได้ สวนผสมนะคะ ตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9 นะของเรานะคะ ที่เห็นนี่ก็จะมีแก้วมังกร แต่ว่าช่วงนี้จะยังไม่มีดอกเพราะว่าไม่ใช่หน้าของเขานะคะ แก้วมังกรเพิ่งหมดหน้าไปเนาะแล้วก็ที่เห็นข้างล่างที่พื้นอันนี้คือแตงกวา ยาวไปเลยคือแตงกวา แล้วก็
อันนี้แบบไหนตักมอง
อันนี้นะคะ ไปดูทางโน้นบ้าง อันนี้คือบักถั่วหรือถั่วฝักยาวนั่นเอง อันนี้ก็เป็นล็อตใหม่เหมือนกัน เป็นล็อตใหม่เหมือนกันเพิ่งขึ้น เพราะว่าล็อตเก่าก็คือหมดไปแล้วเพิ่งหมดไป แล้วก็ที่เห็นอยู่ริมๆนะคะ อันนั้นคือตะไคร้ ส่วนอันนี้เดี๋ยว อันนี้คือต้นน้อยหน่าค่ะ ต้นน้อยหน่า แล้วก็
พริกพริกพริก
อันนี้พริก ไปดูแนวต้นพริกกัน อันนี้คือต้นพริก ต้นพริก ต้นพริกค่ะ
มะเขือเป็น
ที่เห็นอันนี้คือบวบนะคะ นี่ลูกเบ้อเร่อเลย ส่วนอันนี้บักเขือ
เขาทำอะไรอ่ะ
อันนี้คือต้นบักเขือ ต้นใหม่นะ ที่เห็นข้างหน้าคือน้ำเต้านะคะ
นี่ลูกใหญ่อ่ะ
ลูกใหญ่มาก
ลงพื้น
ลูกน้ำเต้าค่ะ มีอีกลูกหนึ่งอยู่ตรงนู้นใหญ่มาก
นี่ นี่เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เราจะเข้าสวน
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปดูสวนผักบุ้งนะคะ แมงลัก แมงลักที่นี่เขาเรียกว่าอีตู่นะ แล้วก็จะมีสวนกล้วย อินทผลัมก็มี เรามีผักเยอะมากเลยค่ะ เรื่องนี้คืออะไรอ่ะ รอยล้อรถใช่ป่ะ
เกี่ยวเหมือนกัน รถเกี่ยวก็จะเกี่ยวตึ๊ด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  แม่ของไปขาย
ถึงแล้วค่ะ มาดูสวนอีกจุดหนึ่งของเรานะคะ อันนี้ที่เห็นคือต้นแมงลักค่ะ ต้นแมงลัก อันนี้ถูกตัดไปแล้วบ้างบางส่วนนะ แล้วก็ในนี้จะเป็นที่เลี้ยงปลาค่ะ เป็นบ่อปลา มีปลาเต็มเลย ปลาอะไรบ้างก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้เป็นพริกค่ะ เป็นต้นกล้าพริก เราก็เอาต้นกล้าไปขายเหมือนกันนะคะ โซนนี้ก็เป็นพวกมะเขือแล้วก็พริกนะคะ แล้วก็เป็นแก้วมังกร นู่นคนสวนของเราค่ะ อันนั้นคือคนสวนของเรานะคะ อันนี้เป็นผักกาดนะคะ ผักกาดผักชีลาว ดูผักชีลาวเต็มเลย อันนี้คือผักกาดตีนหมีนะคะ ภาษาอีสานภาษาคนแถวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่า ผักกาดตีนหมี อันนี้คือบักถั่วนะคะ
นี่คือตัว
บักถั่วล็อตใหม่ยังไม่เป็นฝัก เพราะว่าที่เป็นฝักมันเพิ่ง
ประมาณอาทิตย์นึง
หมดไปอ่ะ
ออกเท่าไหร่แม่เป็นดอก
บาย ระวังนะ คึบคึบ อ๋อ อันนี้คือผักบุ้งค่ะ เหลือแค่นี้เพราะว่าเราเก็บไปขายหมดแล้ว เดี๋ยวเรากลับแล้วนะคะ ตอนนี้ตะวันตกดินแล้วเริ่มมืดแล้วค่ะ
ครั้งหน้าจะพามาเที่ยวใหม่ค่ะ
เดี๋ยวไว้เราจะพามาเที่ยวใหม่นะบ๊ายบาย
โอ้โหนี่ค่ะอันนี้พริกขี้หนูค่ะ
เอาพริกขี้หนูยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบค่ะ
ฉันเก็บเลยดีกว่าวะ เสร็จฉันแล้วค่ะ
เก็บไปทำอีกอย่างจ้ะเนี่ย
เอาผัดกะเพราสิคะ
โอเค
นี่ค่ะ
อ๋อ นั่น โอ้โห สุดยอดมาก
โอ้โห สุดยอดค่ะ
มีความน่ารักแบบนี้
มีความน่า
ทำน่ารักค่ะ
กลับบ้านได้ค่ะ เธอมีอดีตฝังใจอะไรกับคันนาหรือเปล่า ไปแม่เจ้าของสวนอ่ะ เจ้าของไร่อ่ะ ขอเดินนำเจ้าของนา เราพยายามจะเอาไม้หาไม้มากลัด
เพื่อให้เป็นกระทง สวยงามตาม
ท้องเรื่องท้องนา
ท้ องนา นี่คือถุงธรรมชาติแบบรักโลกนะครับ ถือฮะ
โอ้ยมดกัดมดกัดเดี๋ยว
ไป
ตอนนี้เรามา วัด บูรพาภิรามนะคะ จะมีพระ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คของจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือวัด พระพุทธ รัตนมงคล มหา มุนี <laughs> เป็นพระองค์ใหญ่สูง 67 เมตรค่ะ ใครมาจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยต้องมากราบสักการะ
ยาวมาก
พระพุทธ รัตนมงคลมหามุนีให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราดูก่อนชื่อถูกป่ะ ถูกเราโคตรเก่งเลยอ่ะ หรือหลวงพ่อใหญ่ค่ะ
ท้องฟ้าสวยนะคะ พระพุทธมงคลมหารัตนมุนี
ไม่ใช่ พระ
มหามงคลมุนี
ไม่ใช่ พระพุทธมงคลมหารัตนมุนี
พระพุทธรัตนมงคล
ใช่
ใช่
พระพุทธ
คนร้อยเอ็ด ไม่ใช่คนกำแพงเพชรพูด
หนุ่มร้อยเอ็ดลองพูดอันนี้คือ
คนร้อยเอ็ดพูด
challenge นะคะใครพูดชื่อพระได้ถูกต้อง
รัตน มงคล
พระพุทธรัตนมงคลมหามุนียังไงอะเรา อ๋อหมายถึงยังไงคะถ้า100ค่ะเพราะว่าอันนี้เราซื้อ ถ่ายชีวิตโคกระบือค่ะตามติดศรัทธานะคะ
ไหน
บูชาดอกไม้ตามกำลังศรัทธานะคะ ไม้ธูปแผ่นทอง ไปค่ะไปไหว้พระกัน วัดพระพุทธ รัตนมงคลมหามุนี
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบสักการะกันนะคะตามมาเลยค่ะ
จบแล้วนะคะสำหรับทริปร้อยเอ็ดรอบนี้นะคะร้อยเอ็ด2020กลับบ้านค่ะ ไป กลับบ้าน ถ้าจะถ่ายรูปคู่กับ องค์พระพุทธรัตนมงคลมหามุนีแนะนำให้มาถ่ายตรงจุดนี้นะคะเดินออกมานิดนึงตรงสนามหญ้าเนี่ยจะได้มองเห็นพระเต็มองค์แล้วก็เราเต็มตัวขอตัวไปก่อนนะคะเพราะว่าร้อนมากบายค่ะ เรามาแวะซื้อกระติบกันนะคะอันนี้เป็นร้านขายเครื่องสารใครที่อยากซื้อพวกเครื่องสารต่างๆมีกระติบข้าวเหนียวตะกร้าแล้วก็กระจาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแวะได้ระหว่างทางจากร้อยเอ็ดกลับมหาสารคาม เนี่ยเอานี้ น่ารักจังเลยอ่ะ